ยิ่งสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ชีวิตของคุณจะยิ่งเจอแต่ปาฏิหาริย์มากเท่านั้น ลองย้อนกลับไปดูนะคะ ชีวิตที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้ เราทุกคนล้วนได้รับการสนับสนุน หรือได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคน หรือจากบางสิ่งบางอย่างมาโดยตลอด ตั้งแต่เราลืมตาเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ร่างกายของเราอวัยวะทุกส่วนล้วนทำงานเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ ในวันที่เรากินบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ ร่างกายก็ขับออกมา เข้าทำงานเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่รอด พลังงานจากธรรมชาติที่ให้อากาศอันบริสุทธิ์เพื่อต่อลมหายใจให้กับเราอยู่ในทุกขณะ แสงแดด ผืนดิน ผืนน้ำที่ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ให้เราได้กินได้ใช้ พ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามา ถึงแม้บางบ้านอาจจะไม่ได้ถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมา แต่ก็จะมีใครบางคนที่รักและเลี้ยงดูเรามา โลกไม่เคยทอดทิ้งเราเลยค่ะ เจ้านายหรือลูกค้าของเราในวันที่เราต้องการงาน เขาให้โอกาสเราจนทำให้เราได้มีงาน และก็มีเงินได้กินได้ใช้จ่าย เพื่อนหรือคนรอบข้างที่มักจะสนับสนุนเราอยู่เสมอ เจ้าหนี้หรือธนาคารในวันที่เราต้องการเงิน ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการบ้าน ต้องการรถ เขาก็มาช่วยเหลือเรา หรือแม้กระทั่งใครบางคนที่เราเองก็ยังไม่เคยได้รู้จัก เราก็มักจะได้รับการแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างอยู่เสมอ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้รับมาทั้งชีวิตทำให้เราได้ซื้อข้าวกินได้ใช้จ่าย
เพราะเงินเหล่านี้ทำให้เรามีช่วงเวลาที่ดีในชีวิต
กลับไปเห็นคุณค่าและสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยได้รับมานะคะ เราทุกคนไม่ได้เติบโตมาโดยลำพัง เพราะเราได้รับบางสิ่งบางอย่างมาอย่างมากมาย เราถึงมีทุกวันนี้ได้ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ สิ่งที่คุณมีก็จะยิ่งเพิ่มพูนมากเท่านั้น โลกก็จะยิ่งตอบแทนคุณ เพราะโลกจะดูแลคุณเท่าที่คุณดูแลตัวเองนะ